ผมไม่ได้นั่นนะครับเพียงแต่ผมเห็นหลักฐานก็วิพากษ์วิจารณ์เท่านั้น
อืม อืม
ไปตามกรอบไปตามกรอบที่ผมเห็นเท่านั้นนะครับ
อืม แล้วที่ทำ
ไม่ได้ไปเกี่ยวไม่ได้ไปเกี่ยวไปข้องอะไรไม่ถือหางฝ่ายไหน
อืม
เพียงแต่เรามองว่า ข้อมูลเขาเนี่ย
อืม
เรามองว่ามันน่าจะเชื่อถือได้นะครับไม่ได้ไปเชื่อถือได้ทั้งหมดนะครับ เรื่องการเก็บสวยเก็บอะไรว่ามันมีจริงไหมเรื่องจริงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
ผมก็บอกว่ามันเรื่องจริงนะนะแต่ว่าส่วนเงินโอนไปที่ใครอะไรอย่างไงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะมาเนี่ย
อืม
ต้องรอเขามายื่นเรื่องร้องและต้องเห็นเอกสาร
อืม
เขาก็บอกว่าขอบคุณผมที่ support ผมบอกไม่ได้ support เพียงแต่ผมเห็นข้อมูลมันเป็นยังไงก็พูดไปตามสไตล์ผม นะครับ
อืม
เห็นว่าจริงก็จริงไม่จริงก็ไม่จริง
อืม อืม ใช่ไหมคะอา
ไม่ไม่ถือหางน้องนุ่งทั้งนั้นนะ
อืม
น้องนุ่งทั้งนั้นนะครับ น้องนุ่งทั้งนั้นใครทำผิดก็ต้องว่าไป
อืม
นะครับใครทำผิดก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานนะมาเนี่ย
อืม
มันไปช่วยใครไม่ได้